เฮ้ย
หมูเติ้ล
ฮะ
เราเลิกกันเถอะ
เพราะอะไรอ่ะ
เราเลิกกันเถอะ
เพราะเขามาสายเหรอ
ฮึ
หรือว่าเพราะว่าเขาลืมบอกรักเธอ
ฮึ
เพราะว่าเธออะคิดว่าเธอไม่คู่ควรกับฉันเพราะว่าฉันมันหล่อรวยกินจุตังไม่จ่าย
โอ้ยไม่ใช่ทั้งนั้นแหละ
ทำ แล้วมันเพราะอะไร
ก็สีของดอกไม้อะวันนี้สีนี้มันไม่มงคล
สีมงคลมันต้องสีอะไรอ่ะ
ต้องชู
ชูขึ้นเหรอ
ชูอีก
ชูขึ้นอีกไปเลย
ชูอีก
ชูอีก
อีก
ก็ชูสูงสูงสุดแล้วชูแล้ว
ชูอีก ชูผม
อ๋อชูผมก็ชมพู ใครครับเนี่ย
หมอแปนเองหมอแปนแม่นมั่ว
เฮ้ย โอ๊ยดอกไม้ผมผมจะเอาให้แฟน
ให้ไปก็เท่านั้นแหละถ้าสีมันไม่ได้ถ้าอยากเสริมเรื่องความรักให้ความรักเนี่ยหวานดังสตรอเบอรี่ต้องใช้สีชมพู
แล้วผมจะไปหาซื้อดอกไม้ตอนนี้นะ
เขาว่าไง
แล้วผมต้องไปหาซื้อดอกไม้ตอนนี้เหรอ
อ๋อไม่ได้ให้ไปซื้อให้กิน
คนมาแล้วเมื่อกี้ดอกไม้
ว่าไงนะ
คนบ้าอะไรกินดอกไม้
อ๋อไม่ได้ให้กินดอกไม้สีชมพูที่บอกหมายถึงนี่ไอศครีม extreme สตรอเบอรี่บราวนี่โคน
อืม ไอศครีม extreme สตรอเบอรี่บราวนี่โคนอร่อยมาก ว่าแต่ไอสีชมพูที่ว่าเนี่ยมันช่วยเสริมพลังแห่งความรักจริงเหรอ
จริงจ้า